แต่สิ่งต่างๆที่ท่านเรียกว่าสิ่งสมมติ มันเป็นไปตามกาลเวลาสรุปแล้วเนี่ย มันมีโลกกาลเวลาใช่ไหม ให้เราก็ฉงนใจในโลกของกาลเวลาเนี่ยมันคืออะไร แสดงว่ามันที่อย่างที่เขาคิดว่า โลกของกาลเวลาคือมันจะต้องมีประตูมิติ อันนี้เป็นความเชื่ออย่างเป็นประตูมิติ คุณโยมเคยถูกไฟดูดไหม อย่างเราเนี่ยถูกไฟดูดจื้อ จิตสัมปชัญญะของเราเนี่ยเหมือนหายไปหมดเลย ชาไปหมดทั้งตัวนะสะบัดมือหลุดออกได้มือนี่เขียวเลย นั่นแหละ มันเหมือนกับเราอยู่ในห้วงของเวลาว่างเปล่า ไม่มีอะไร มันก็คงจะเป็นกับเหมือนกับอวกาศที่เคว้งคว้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เราเนี่ยเกิดมาเนี่ย ใครอยากเกิด เรานี่แหละอยากเกิด ในส่วนหนึ่งไม่รู้หรอก เดี๋ยวจะหาว่าพ่อแม่บิดามารดาทำให้เราเกิดขึ้นมา มันจริงไหมล่ะ อีกทางหนึ่งในทางเรื่องพุทธศาสนาการเวียนว่ายตายเกิด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นวัฏสงสารเกิด อยากกลับมาเกิดเพราะว่าไปเป็นเทวดาหมดบุญ ตามที่ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟัง หมดบุญก็ได้ลงมาเกิด แต่ถ้าคนมีกรรม จ้าคุณโยมแม่บุญ แต่ถ้าคุณโยมมีกรรมโดยการกระทำของตัวเอง กรรมก็คือการกระทำ ติดตัวไปไหมติด เงบยิ่งกว่ากาวอีก นะ กาวยี่ห้อดังๆไม่เท่ากับการกระทำของตัวเอง คุณโยมลองดูเถอะ อย่างที่เราเคยใช้วาจาในการ ไปว่าคนอื่นแล้วทีนี้รู้สึกผิดในใจ ไปขอโทษเขานะคนอื่นเขาจะมองยังไง นะเอาคิดดูดีๆว่าก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้จักคิด ยับยั้งใจ แสดงว่า ไม่มองดูความโง่ของตัวเอง นะเหมือนกับเราเนี่ย ก่อนเราก็เหมือนกัน เราก็บางครั้งเนี่ยเราก็อารมณ์ นะ แต่เราก็บอกว่าที่เราวางแผนไว้ทำเนี่ยเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นหัวหน้าโครงการเราบอก เราคิดที่จะทำสิ่งนี้ถ้าคุณคิดจะทำคุณก็ทำไปเลย คุณไม่ต้องมาบอก มันจะเป็นลักษณะนี้คือว่าตัวนี้เราคิดโครงการที่จะทำอย่างนี้แล้วคนอื่นมาบอกคือบ่เฮ็ดจังซั่นคือบ่เฮ็ดจังซี่ มันจะเป็นลักษณะว่า เรายอมรับฟังอยู่นะแต่โครงการที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะทำให้ตัวนี้สำเร็จ คนอื่นเวลาเขาคิดเขาอยากคิดจะทำ ทำไมเขาไม่ริเริ่มโครงการทำเอง มันเป็นเสียอย่างนี้ นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวจุดยืนตรงนี้ คนเราเนี่ยไม่มีเก่งเกินใครหรอก นะคุณโยม ถ้าคนเก่งจริงๆเนี่ยคนเก่งต้องบินอุจจาระได้เหมือนนกแล้ว นะใช่ไหมคนนั้นเราถึงจะยอมรับ เก่งจริงๆคือคนบินอุจจาระเหมือนนก คุณโยมก็เห็นนกบินบินหยอดลงเดินไป คำนั้นพี่โยมภาษาบ้านๆนะ หยอดอะไรขี่ใส่หัวเขาปกเอ้ามาได้ใส่คุณนกบินนกบิน เราก็ว่าอยู่ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ